เอาเป็นว่าบอกได้เลยว่า มันจำเป็นนะครับผมต้องรักษาเกียรติภูมินะครับของค่ายไหทองคำผมตอนแรกผมสงสารนะผมใจเย็นมากซื้อทองซื้อได้เงินไปก็เอาไปซื้อทองซื้ออะไรให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้พ่อให้แม่ดีใจวันนี้ผมต้องมาฟ้อง ผู้หญิงคนหนึ่งตาดำๆซึ่งผมก็มีความเมตตาสูงอยู่แล้ว ผมเลยจุดที่จะต้องมาฟ้องเอาเงินกับคนแล้วนะแค่ตอนนี้ผมไปหากินหาอยากอยู่แถวบ้านนอกผมก็ ใส่จนมือตายผมกับพ่อกินพ่ออยู่นะซ้ำจะกินเล็กๆหน่อยๆจนจ้อยหมดเนี่ยนะกินหน่อยก็อิ่มนอนหน่อยก็อิ่มเพราะว่าอิ่มทิพย์อิ่มในความสำเร็จอิ่มในความภูมิใจสิ่งที่ได้ทำมา ก็แต่ทีนี้ มันลามปามไงพอลามปามไปเยอะคึกคะนองมาก บอกไม่จบยังแถอีกแทนที่ลำไยจะเป็นคนแถนะลำไยเป็นคนผิด ลำไยแต่กลับเงียบแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายชดใช้เยียวยาชดเชยชดใช้ชดเชย ค่าเสียหายนะครับ จ่ายตามที่เรียกร้องมาเราไม่ได้เสนอ แต่เรียกร้องมาเราอยู่ๆเราจะเสนอได้ไง เราไม่รู้ใครว่าเป็นตัวตนใครอยู่ๆคุณแสดงตัวตนออกมาว่าเป็นคุณคนนี้คนนี้คุณเป็นเจ้าของอันนี้อันนี้ คุณเสียหายคุณมีค่าเสียใจ แล้วก็เยียวยา ชดเชย ชดใช้นะครับผมไม่ได้แถแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับไม่ได้แถแต่นี่ตอนนี้ไปเนี่ยไปแถเรื่องอะไรเนี่ยไปแถเรื่องอะไรไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องอะไร ชื่อเสียงเสียหายขนาดอะไรยังไงประเมินค่าไม่ได้หรืออะไรยังไงฮะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเนี่ยปะเนี่ย มันเจ็บปวดนะผมต้อง เอาให้อยู่ครับดอกนี้ผมต้องเอาให้อยู่ครับคือมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเรื่องของเกียรติภูมิชื่อเสียงฟ้อง100 ล้าน ตอนแรกว่าจะฟ้องให้20ตามสัญญาที่ตกลงกันแล้วไม่ทำตามข้อสัญญายินยอมที่จะชดใช้ให้20 ล้านโดยไม่ต้องนำสืบด้วยทนายเดชาบอกไม่ต้องนำสืบเลยเพราะคุณผิดข้อตกลง หลังจากนั้นเป็นไง ทีนี้มันมีคดีหมิ่นประมาทจำคุก2 ปี ปรับ 200,000 บาทนะครับระหว่างโทษ แล้วก็ฟ้องแพ่งได้แพ่งนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการประเมินความเสียหายของค่ายของช่องของรายได้ที่กระทบจากรายได้จากช่องรายได้ที่สูญเสียไปความเชื่อถือจากแบรนด์สินค้าจากลูกค้าที่จ้างงานจากศิลปินที่อยู่ในค่ายที่จะกระทำความโด่งดังชื่อเสียงต่อไปในอนาคตได้รับผลกระทบ ทรายได้ครับเรื่องเขาอโศกเขาแกมีเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ มันก็เลยต้องรักษา ชื่อเสียงเกียรติภูมิได้น้อยได้มากไม่เป็นไรถ้ามีสมบัติมากนะครับให้รีบขายออกไปก่อนให้ผ่อนขายเลยแต่ฟ้องนะฟ้องแน่ถ้ามีสมบัติชดใช้ติดคุกครับ ติดคุกครับ ติดคุกเอาอย่างนั้นเลย ติดวันเดียวก็ยังจ่อยเลยบางคนอ่ะติดคุกเนี่ยมันแค่ติดมือเดียวนอนก็บ่หลับเด้ ตื่นออกมาเนี่ยโกกเลยเด้ เตรียมเงินในบัญชีด้วยครับใครที่ แหลมมาใครที่ แหลมมาแล้วจะเหลาให้บอกแล้วพี่กรรชัยว่า ไม่เคยเห็นพี่ประจักษ์ชัยปี๊ด เป็นพ่อพระมานานแล้ว 7-8 ปีเนี่ยใครขออะไรขอความร่วมมืออะไรให้หมด ไปที่ไหนช่วยหมด ใครอะไรขอมาให้หมด ใจถึงพึ่งได้ ใจเย็นแต่ถ้าลบเหลี่ยมผมนะ ถ้าลบเหลี่ยมผมนะถ้าลบหลู่ผมนะผมไม่เคยไปละลานใครนะแต่ถ้า เจอกับใครไม่เจอนะประจักษ์ชัยเนี่ยเจอหลายเคสแล้วรอดทุกแผลนะจะบอกให้ สายไหต้องรอดนะจะบอกให้ รอดมา งัดกับประจักษ์ชัยนะครับ อย่าดีกว่าอย่างงัดดีกว่าอย่างงัดดีกว่าอย่ามีเรื่องดีกว่าขอบอกนะ อินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอล หลายๆคนในห้างบางคนงัดมาแล้ว ตกท้องร่องมาแล้วนะจะติดคุกว่าเตรียมตัวจะติดคุกก็มีนะตอนนี้ฉะนั้นอย่างงัดนะเขาบอกนะอย่างงัด ถ้างัดแล้วมันบาดเจ็บโอเคจะไม่รู้ไม่รู้หนูไม่รู้ถึงจวนตัวแล้วหนูไม่รู้จวนตัวแล้วหนูไม่รู้เหรอ จวนตัวแล้วหนูไม่ได้ทำเหรอหนูไม่ได้พูดเหรอจวนตัวแล้วหนูไม่รู้ จวนตัวแล้ว บอกแล้ว ถ้าถึงจวนตัวแล้วหนูไม่รู้หนูไม่ได้ทำอะไรตอนแรกทำไมปากดีนักเพจอวตารต่างๆเพจอีปอบอีเวนไหน ทำไมปากดีนักมีคนอูบอุ้มเหรอมีคนให้ท้ายเหรอ มีคนให้ท้ายเหรอ เพจอีปอบอี เวนไหนมา อีไหนขยี้ขย่อมาเนี่ยมึงมาเนี่ย มึงอยากเจอของจริงไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วชีวิตนี้ผมแลกด้วยนี่อยู่แล้ว ผมแลกด้วยชีวิตอยู่แล้วชีวิตผมล้มลุกคลุกคลานมาแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วมาจากติดลบอยู่แล้ว ไม่ใช่มาจากติดศูนย์นะเนี่ยมาจากติดลบนะฉะนั้นอย่ามาวัดกับผมนะฮะเจ๋งกว่านี้ผมก็เจอมาแล้ว ไม่ขี้กะลามือผมหรอกแค่นี้ ผมเจอมาเยอะ ขึ้นศาลหมิ่นประมาทผมขึ้นเจอมา7 ครั้งเนี่ยผมรู้ยังไงผมยังยอมติดผมยังต้องติดคุกเลย ติดคุกก็เนี่ย4 ปี 16 เดือนเนี่ยจนมาต้องรอลงอาญาเนี่ยผมเนี่ยโดนอยู่เนี่ย คดีหมิ่นประมาทนี่ร้ายแรงมากยิ่งจริงยิ่งเจ็บอ่ะยิ่งจริงยิ่งใช่อ่ะมึงจะมาบอกว่ายิ่งจริงไม่ได้ยิ่งจริงยิ่งโดนนะครับ มาถามกัน ตามนี้นะทุกคนนะ ตามนี้เลยนะตอนนี้ นะ เอาให้เข็ดครับผมฟังดูหลายอย่างแล้ว ตะแบงโยนบาปโยนบาปให้หมดแล้วค่ายเขาเสียหายไหมล่ะ ค่ายเขาเสียหายไหมไม่ใช่เรื่องสนุกปากมึงนะไม่ใช่เรื่องสนุกปากนะเงินก็ได้ อะไรก็ได้ไปแล้ว ไม่พอใจทำไมไม่รับไม่ทำไมหรอวันนั้นอ่ะ มาแถนั่นแถนี่อีก มาขอความเป็นธรรมไม่รับความเป็นธรรมปกป้องมึงปกป้องอะไร ค่าย ค่ายเขาเสียหายเนี่ย มันระดับไหนเนี่ยมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ อย่าไปออกเหรออยากออกนักใช่ไหมรายการดังเนี่ยอยากออกใช่ไหม แหลมมาพ่อเหลาให้ บอกว่าจะไม่แล้วนะบอกว่าจะไม่แล้ว บอกว่าจะไม่เลยไม่อยากรังแกผู้หญิงนะเพศแม่ แต่มันเกินไป มันเกินไป มันโพดโพบักโมบักแตง เราไม่ได้แถนะเราไม่ได้แถนะลำไยเนี่ยยอมรับนะ ว่าได้ทำการนี้ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องผิดพลาดพลั้งเผลอเจตนาหรือพลั้งเผลอหรือ อะไรก็แล้วแต่ยอมรับชดใช้ค่าเสียหายไม่จบใช่ไหม
100 เมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่ออยู่บนถนน
ยอมรับ เราขับรถชนคนเราก็
เพชรบุรีตัดใหม่
ยอมรับ เราก็จ่ายค่าเสียหาย เราก็เสียค่าเสียหายนี่มันเราจ่ายค่าเสียหายเราตั้ง2 ล้านในข้อตกลงมันมีไงมันมีแล้วไปแถอีกเนี่ยต้องการอะไรอ่ะ ต้องการหิวแสงหรือต้องการเรียกเพิ่มเหรอ นะต้องดูนะทุกคนนะ
ครับ
ต้องดูนะโอเค อโศกลงไป อโศกป้าดข้ามเบา มา มวยมันต้องมีกุนซือฮะไม่ใช่กุนเซียงนะ ทำการอะไรก็แล้วแต่นะครับมันต้องมีกุนซือถ้ามวยไม่มีกุนซือนะมันจะเป็นแค่กุนเชียงจะบอกให้ มุมลึดมุมลึดอย่างเดียวเด้เอาซ้ายเมื่ออโศกเอมมี่ ถึงแน่นอน 1,700 สวัสดีและสวัสดีฮะเป็นปรากฏการณ์ ไม่มีเสียก็ต้องมีได้ครับวิกฤตต้องเป็นโอกาสครับที่ผมต้องเพิ่มเป็น100 ล้านเนี่ยผมหมั่นไส้เฉยนะค่าตกใจ ค่าเสียใจยังมีค่ากูตกใจก็ต้องมีว่ากูตกใจเกือบเป็นโรคหัวใจนะเนี่ยดีไม่เป็นโรคหัวใจนะถ้าเป็นโรคหัวใจนี่โอ้โหบ้ามันมาตายหาทำไมอ่ะ
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่ออยู่บนถนนเพชรบุรี
นะ ก็ถึงแกมีแล้ว สถานทูตญี่ปุ่นวะเนี่ย นะข้ามไป สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมที่ให้กำลังใจ
200 เมตร
หรือไม่ให้กำลังใจก็แล้วแต่
ซ้าย สู่ซอย
เขามาดูด้วยสมน้ำหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ดูไป ตามนี้นะครับ พาดพี่เม่นแบบไม่กลัวโดนฟ้องเลยเหรอ เมมหมดครับอันไหนที่มีชื่ออันไหนที่มีชื่อและมีตัวตนนะโดนหมดครับ ในทาง ผมเนี่ย200,000ค่าปรับติดคุกผมไม่ยอมความทีเดียวจ่ายมาเลย200,000หาเงินซื้อแลมโบกินี่ขี่เหรียญแม่งจุยๆหาเงินซื้อซุปเปอร์คาร์ขี่เหรียญเนี่ยนะครับว่าจะไม่อยากเป็นความกับใครแล้วแต่ในเมื่อมัน บอลมันเข้าเท้า บอลมันเข้าเท้าเดี๋ยวฟ้องครับไม่มีปัญหาครับแคปไปเลยครับ ชาตรีมีสีฮะเดี๋ยวแคปไปเลยครับ แคปฟ้องเมมนี้ด้วยนะครับ จัดให้หน่อยนะจัดให้หน่อย จัดให้หน่อยครับจัดไว้ให้เลย แคปให้เลยครับคนไหนแคปมาให้ผมนะครับผมจะให้ รางวัลนำแคปนะครับใครแคปคนไหนได้ผมฟ้องเสร็จคนนั้นมารับกับผมอีกคนละ50,000แคปไว้ให้ผมเฉยๆครับเดี๋ยวผมฟ้องหมิ่นประมาทได้มา200,000ผมให้50,000ได้มา150,000ผมให้50,000ได้มา100,000ผมให้50,000เลยทุกแคปนะครับทุกแคปชั่นที่ทำให้ผมเสื่อมเสียนะครับผม ให้แคปไว้เดี๋ยวผมฟ้องร้องคนนั้นแล้วจ่ายค่าเสียหายชดเชยผมแล้วนะครับผมให้คนละ50,000นะฮะสำหรับคนที่แคปไว้สำหรับประเด็นที่มีใครที่ กล่าวหานะครับค่ายไหทองคำนะครับกล่าวโทษก้าวไหทองคำหรือหมิ่นประมาทค่ายไหทองคำแคปไว้นะครับแคปไว้เลยนะครับสำหรับคนที่แคป นายอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมไปดูเองใน Facebook นะครับเดี๋ยวไปส่องหน้าเองนะครับแคปไว้แค่นั้นครับ